สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆ กดติดตามแล้ว กดไปที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูคลิปเหรียญแปลกๆ สองร้อย กว่าคลิปจากทั่วโลกได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่า เหรียญโบราณ เหรียญหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกัก และช่องนี้จะให้ทุกท่านเนี่ย ดูเหรียญแบบเนื้อๆไม่เน้นน้ำประหยัดเวลา สอง นาทีนิดๆนะครับ เพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาดูคลิป สอง นาที กลางวันกินข้าว สอง นาที เข้าห้องน้ำแอบเข้าห้องน้ำตอนทำงานดู สอง นาที ตอนเย็นกลับบ้านก่อนซื้อข้าวดู สอง นาที ก่อนนอนดู สอง นาที ครบแล้ว สิบ คลิป ครบแล้ว ห้า คลิปต่อวันเห็นไหมครับ จะดูรอบละ สอง คลิปก็วันละ สิบ คลิป เพราะฉะนั้นประหยัดเวลาเพื่อนมากๆ ตอนนี้ผมจะให้เวลา สาม วิกดหยุดอ่านเอง แล้วดูภาพนานเท่าไหร่หรือจะแคปหน้าจอ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ให้เวลา สาม วิเลยนะ เพิ่มเริ่มนะเพื่อน หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ โอเคนะ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ หรือแคปหน้าจอก็ได้ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ นะครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ หรือแคปหน้าจอไปขยายดูเองก็ได้ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ แคป หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ แคป หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ แคป ต่อมาผมจะเอาใจแฟนคลับช่อง YouTube ผมนะครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดดูเอง มา ขยายสุดๆ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ กดหยุดดูเอง จะแคปหน้าจอก็ได้นะ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดแคป กดหยุดดูภาพ ขยาย หนึ่ง สอง สาม เป็นไงครับ สวยไหม หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ เป็นไงครับ สวยไหม จากนั้นนะครับเพื่อนๆ ก็จะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ภาพของท่านนะครับ งดงามมากนะครับ มาท่านเป็นคนสมัยก่อนนะครับ ท่านท่านมีออร่าค่อนข้างมากอ่ะผมจะให้เอาใจแฟนคลับ YouTube ช่องผม เป็นไงครับเพื่อนๆ แล้วก็รูดให้ดู ดูไปพร้อมๆกันเลย อยากดูนานก็กดหยุดดูเองนะ ผมไม่มีเวลาไง อ่า นี่คือห้องจริงๆนะครับ เป็นห้องที่ท่านอยู่ในสมัยก่อน เป็นไงครับ ขึ้นมา เป็นไงครับ สุดยอดไหม ยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์อีก แฟนคลับ YouTube ช่องผมนะครับ ท่านจะได้ชมอย่างเต็มที่นะครับ อ่า โอเคครับเพื่อนๆ เห็นไหม เราเน้นอ่าเนื้อเนื้อไม่มีน้ำ สามนาทีหน่อยๆ สั้นที่สุดแล้วครับ ช่องนี้คลิปสั้นที่สุดแล้วครับ เน้นๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มีเหรียญใหม่จากทั่วโลกที่ท่านไม่เคยเห็นตะลึงอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ